ไปค่ะ
มาเป็นธีมใจ
เป็นไงคะวันนี้มางานกีตาร์แม็ก
ค่ะ
เป็นไงคะมางานกีตาร์แม็กวันนี้แบบ
ค่ะวันนี้มาลุ้นรางวัลค่ะศิลปินหญิงแห่งปีค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยกับงานกีตาร์แม็ก ค่ะ
นัดเก้ามาไม่ลูกเก้าจิรายุ
วันนี้ก้าวมาค่ะ
ไม่มาด้วยแต่ไม่มาพร้อมกัน
ใช่ เขามี perform ไงเขามากับ Retrospect เขามี perform เขาเลยเตรียมตัวอยู่หลังเวทีไม่งานแรกมาเดินด้วยกันละ
มีรายชื่ออะไร
เกือบจะมีงานคู่งานแรกละแต่ยัง
มีรายชื่อเข้าชิงอะไรไหมวันนี้
วันนี้ชิงศิลปินหญิงแห่งปีค่ะใช่
แอบมีหวังนิดๆไหม
ไม่อยากสร้างความหวังให้ตัวเองเยอะมากอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะเอาจริงๆคือรู้สึกว่าทุกคนที่ชิงอ่ะคือ deserve มากๆแล้วเป็นแบบ เป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดการทำงานปีที่ผ่านมาแล้วก็ คือใครได้ก็ไม่แปลกใจอะค่ะใช่
แล้วเราแอบเชียร์ใครไหมคะถ้าไม่ใช่เรา
แอบเชียร์ใครถ้าไม่ใช่เราหรอไม่รู้อ่ะคือรู้สึกว่ามันดูเป็นใช่เชียร์ตัวเอง
วงการเพลงเขาเรียกว่าคึกคักไหมวีเพราะว่าแบบว่าศิลปินแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าวงการเพลงสนุกมากๆแบบคึกคักแบบมีเพลงหลายๆแบบศิลปินหลายๆแบบออกมาแล้ววีรู้สึกว่าแต่ละคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบคนฟังได้ฟังอะไรหลากหลายขึ้นแล้วมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้วงการเพลงสนุกมาก
ตอนนี้เป็นพี่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มี
ไม่พี่เลยค่ะ
จะไม่ยอมแก่
เป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆ
มีถามก่อน รับช่อดอกไม้อ่ะ
ค่ะ
หลายคนไม่ได้เจอเลยทุกปัญหาเป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะ
จะใกล้แต่งเก้ายัง
ยังค่ะยังไม่ถึงเวลา
เพื่อนเชียร์
เพื่อนเชียร์แต่อีกนานค่ะใช่
เชื่อไหมเชื่อเรื่องนี้ไหมฮะว่าแบบได้ช่อดอกไม้แล้วจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
แต่เราไม่ได้ไง
อ๋อเราไม่ได้
เราไม่ได้ก็เลยไม่ใช่เออใช่ค่ะ
แล้วจริงๆได้คุยกันไหมคุยกับก้าว
ก็ยังไม่ถึงเวลาคุยมั้งวีว่ามันเป็นช่วงแบบทำงานอยู่อะไรเงี้ย
เรื่องวัยด้วยเราคิดว่ามันยังไม่ใช่
ใช่ไม่รีบไม่รีบ
ช่วงนี้ไปงานแต่งบ่อย
ค่ะ
งานแต่งบ่อย
ช่วงนี้คนแต่งบ่อยใช่แต่ไม่เกี่ยวกับเราเลย ค่ะ
กับเก้าก็
happy ดีค่ะ
มีงอกแงกอะไรไหม
ก็เดี๋ยวรอดูในงานวันนี้ก็ได้เดี๋ยวเจอกันในงานค่ะ
จริงๆมีโอกาสที่จะไปไหนด้วยกันไหมเพราะว่าอย่างล่าสุดของเก้าก็ไปเที่ยวเมืองนอกมายาวๆ
ค่ะค่ะ
กับเราเองมี
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวมีไปงานแต่งของญาติวีที่ฝรั่งเศสก็เดี๋ยวไปกันใช่
เดินสายงานแต่งอย่างเดียวใช่ไหม
เออไม่ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมมันน่าจะเป็นอยู่ในช่วงวัยที่แบบพอเริ่มโตขึ้นก็แบบเริ่มคนอายุใกล้ๆเราก็เริ่มแต่งงานแหละมันก็เลยแบบเริ่มออกทัวร์งานแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ยังแต่ว่าเรามีเพลงใหม่ปล่อยออกมานะเพลงเกี่ยวกับงานแต่งมากใครอยากแต่งงานเอาเพลงนี้ไปใช้ได้
เราไม่ได้แต่งออกมาเพื่อกดดันใครหรือเปล่า
ชื่อเพลงว่า Envy แต่งให้นัตตี้กับพี่แมนเป็นเพลงแบบงานแต่งเขาแต่ว่าแบบเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบ เอาฟังเพลงนี้ไปใช้กับคู่รักของตัวเองได้ใช่
ตั้งแต่มีความรักอะวีทำ เพลงแบบว่า คลั่งรัก in love ตลอดเลยเนาะ
รอดูเพลงถัดไปอาจจะตกใจนิดหน่อยค่ะ เอางี้คือมีเดี๋ยวมีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันแน่นอน แล้วก็ คลั่งรักไหมไม่รู้ อาจจะเป็นโทนที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะ ใช่
ก็ให้ดูตามโซเชียลเอาละกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็หวังว่าพี่ๆนักข่าวจะช่วยขายเพลงหนูค่ะ
ได้เลยลูกสาวอ่ะ
ไอ้อย่าง
ค่ะ
ที่ฝรั่งเศสอย่างฝรั่งเศสมันก็ค่อนข้างโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเรามีนัดกันไหมว่าแบบจะไปที่ที่โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคือหลักๆไปดูรถแข่งด้วย
เข้าไปรถแข่ง
ไปดูรถแข่งอะโรแมนติกมาก
แสดงว่าทริปนี้ก็ไปนานเหมือนกัน
ไม่นานค่ะ ไปกับครอบครัวค่ะ ใช่ ค่ะ
เรียบร้อยจ้าโอเค
Thank you วิโอเลต
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
ต้องพี่ออฟลุกนึงสองสวยมาก
อ่ะวีวีก็พี่นะหนึ่งสองหนึ่งสองเออ
ตรงกลางนะ ไม่หัวใจเยอะจัง พี่จ๋าต้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม พี่อาร์ต พี่อาร์ตเดี๋ยวไลฟ์ต่อนะ
มาแล้วมาแล้ว
ดาราสาวแสนแพง ค่าน้ำค่าไฟ